ตอนนี้เราอยู่กันที่ Universal Studio Hollywood ค่ะ นี่นางพามาห้องดัมเบิลดอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถที่แบบเขาเคยใช้ถ่ายต่างๆ นานานะ เป็นรถโปรดนะคะ มาจาก Flintstone ทำเรื่องจอโดยเฉพาะ นะคะ เมืองนี้ ฉลามปลอมไปหน่อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแทบแล้วนะคะในช่อง
Tabbii.K
คุณนบลักเพิ่งตื่นนะคะ เพราะว่านั่ง Uber มาอย่างนานนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Universal Studio Hollywood ค่ะ จะพาเจาะลึกพาเที่ยวพากินพาส่อง ดูให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ของ Universal จะพยายามนะ ถ้าแบตไม่หมดก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อุ้ยแฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้น่ากินมากเลยอ่ะทุกคน ซึ่งดูจากข้างหน้านะคะ ร้านก็ปิดไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก่อนคือไม่มีความว่างของร้านเลยนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่วันนี้ดูดิเหงานะ แต่ก็ดีที่แบบคนไม่เยอะเพราะเราจะได้ไม่ต้องต่อคิวนานเนอะอันนี้นะคะก็คือ spot ที่ทุกคนจะต้องถ่ายรูป จริงๆวันนี้เรามีสมาชิกใหม่นะคะ นี่พี่เจเจไม่ใช่
สวัสดีครับ
พีทเรนเจอร์ใช่ไหมคะเออ
พีเบนเจอร์ครับไปติดตามได้ที่พีเบนเจอร์นะฝากช่องหน่อย
อ่าน้องเพิ่งทำใหม่นะ เออ
เปิดตัวแฟน
เออ
말을 해줘. Say yes, say yes.
ซึ่งตอนนี้นะคะ เสียงมันก็จะระทึกอย่างนี้หน่อยนะ เพราะว่า Universal เขาก็จะเปิดเพลงเสียงอย่างเงี้ย เหมือนแบบเราอยู่แอคชั่นตลอดเวลานะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ คนมาเที่ยวน้อยมาก ปกติไม่เคยเห็นสภาพนี้นะทุกคน โชคดีมากที่เราไม่ได้ซื้อ Express นะคะ Express ก็คือตั๋วที่แพงขึ้นอีกประมาณ ร้อยสองร้อย เหรียญอะแต่เร็วมากไม่ต้องต่อคิวอะไรเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเล่นเครื่องแรกเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฮาโลวีนนะเขาก็จะมี Halloween Horror Night นะคะ เป็นปาร์ตี้ใน Universal Studio ค่ะ มีการแสดงเล็กน้อย นี่รถ Harry Potter นะคะ เออ อ่า มาดูร้านขายของ Harry Potter ร้านแรกนะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ไปเรียบร้อยจ้ะคราวที่แล้วนะแท็บมาแท็บก็ถ่ายรูปตรงนี้เลยค่ะ กับรถไฟอันนี้นะ เดี๋ยวคราวนี้ก็จะถ่ายอีก เดี๋ยวจะแปะรูปเก่าไว้ตรงนี้นะคะ แปะ ตรงนี้นะคะเขาขาย butterbeer นะ แต่ไม่อร่อยเลย นี่มาถึงก็ได้ขึ้นรถเลยอีกแล้วนะคะ จะนั่งเป็นรถอย่างนี้เข้าไปค่ะไปนี่ก็เป็นแบบโรงถ่ายนะ ใหญ่มาก เห็นไหมรถพวกนั้นนะคะ เขาให้ดาราแบบอยู่เวลามาถ่าย นี่ก็เป็นบ้านนะคะ ที่เขาไว้ให้ดารามาแต่งตัวเปลี่ยนชุดอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะบ้านอะเวลามาถ่ายทำก็ให้อยู่ได้เลยอะไรเงี้ยดูดิ นี่ก็เป็นเมืองจำลองนะคะ ที่เขาทำขึ้นมา เอาแล้วอันนี้อันแรกนะคะ เข้ามาแล้วเป็น ทรี ดี เลยว่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถที่แบบเขาเคยใช้ถ่ายต่างๆนานานะ เป็นรถโปรดนะคะ มาจากฟลินสโตน มาแล้วนะคะ เข้ามาในเรื่อง Jurassic Park แล้วเรียบร้อย กูเห็นมึงแล้วนะ <laughs> โดนน้ำอีกแล้ว
มาแล้ว
อันนี้ก็คือทำไว้นะคะ เป็นเหมือนแบบฉากถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเขาทำไว้อะไม่มีข้างในนะทุกคน ข้างในก็จะเป็นโล่งๆเห็นไหม ไว้ถ่ายแบบข้างหน้าอย่างเดียว อันนี้นะคะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะทุกคน เขาจะทำเป็นเหมือน Subway Station นะคะ เข้าทางเข้า ทำเรื่องจอโดยเฉพาะ นะคะ เมืองนี้ ฉลามปลอมไปหน่อย อันนี้คือเป็นหมู่บ้านแบบจริงจังมากเลยนะ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยสมมติเขาจะเลือกบ้านหลังนี้มาถ่ายอ่ะทีมดีไซน์ของหนังเรื่องนั้นก็จะเข้ามานะคะ แล้วก็มาตกแต่งภายในตามที่ต้องการเลย ข้างในก็คือเขาทำเป็นห้องเป็นสัดส่วนเรียบร้อย แต่ว่าไม่ได้มีการตกแต่งภายในเนาะทีมตกแต่งภายในแต่ละหนังของแต่ละเรื่องเขาก็จะมาเลือกบ้านแล้วเขาก็จะมาตกแต่งกันเอง อันเนี้ยเป็นหนังของ Steven Spielberg นะคะ เออ เรื่อง War of the World นะคะ มาทั้งลำ
เขาเหมือนคนจริงๆอ่ะ
มาแล้วจ้า เมืองซิมสันนะคะนี่ Krusty Land ซึ่งคราวที่แล้วอ่ะ แท็บก็มาแล้วก็ถ่ายรูปไปแล้วนะคะ ตรงนี้กับครอบครัวเดี๋ยวจะแปะรูปเอาไว้นะ แกล้งอ่ะเขาไม่ถ่ายรูปด้วยเลยเห็นไหม เขาไม่คุยด้วยแล้วอ่ะ มาแล้วค่ะแล้วเราก็กินไก่ทอดกันอีกแล้วนะฮะพี่วินก็กินเหมือนกันเป๊ะ
ตอนแรกกิน
พี่ก็กินเหมือนกันเป๊ะ
ตอนแรกกินแต่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
<laughs> กินไก่ทั้งวัน
ตอนนี้กิน
คุณแฮปเนี่ยเขาอยากกินไก่ทอด
ใช่ เออ
เราก็เลยกินก็ได้
ไม่ อันนี้คือไก่ทอดรอบที่สองของวันนะคะ คือตอนแรกอ่ะแบบเห็นแล้วเป็นร้านไก่ทอดเอ้ยไม่กินดีกว่าพี่วินบอกเออกินไปเถอะเดี๋ยวจะได้เล่นต่อเนาะก็เลยเออไก่ทอดก็ได้ของทอดอีกแล้วอ่ะอันนี้นะคะรอห้าสิบนาทีเดี๋ยวจะไปเล่นเครื่องอื่นก่อนบายจ้า น่ารักมากเลยนะคนที่นี่เออเดี๋ยวเราจะลงไป Lower Zone นะคะก็คือเป็นโซน Jurassic Park นะตรงนี้ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้กันซึ่งคุณวินเขาจะเล่นน่ะแต่ว่าถ้ามันเปียกก็จะเสียสละไม่เล่นนะแต่จะดูก่อนว่ามันเปียกหรือเปล่าดูจากตรงนี้เออมาแล้ว เออโอเค พี่วินเล่นเลยค่ะเข้าแล้วนะคะเครื่องเล่นโอ้ยจะเปียกไหมเนี่ยกลัวเปียกอ่ะ
Will be entering Predator Cove, home to some of
ขำมากเลยนะคะเมื่อกี้ก็คือมีการถ่ายรูปตอนที่เราลงมาเนาะเออแล้วเราก็เซตธีมมาแล้วว่าธีมของเราอ่ะจะเป็นยังไงว่าถ่ายรูปจะเป็นท่าไหนนะคะเดี๋ยวเราต้องรอดูรูปที่ออกมาเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าปังมาก จบคือเขาไม่ให้เราถ่ายรูปที่ถ่ายมาได้นะเพราะว่าเขาจะถ่ายรูปนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวไปเล่นอีกเครื่องหนึ่งเครื่องนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องเล่นที่แบบชอบมากนะคะชื่อเครื่องมัมมี่เนาะมัมมี่กับอินเดียนาโจนอ่ะจะคล้ายๆกันเนาะอินเดียนาโจนเนี่ยมันก็จะมีบางประเทศบางประเทศก็จะเป็นมัมมี่เนาะเออแต่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นมัมมี่เกือบหมดละเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่อง Mummy Ride กันดีกว่าสนุกมากนี่เครื่องเล่นโปรดนะคะ Mummy Ride นะคะ ตรงนี้นะคะก็ฝากอีกแล้วเพราะว่าเครื่องนี้มันก็ค่อนข้างเหวี่ยงนิดนึงนะคะก็จะเป็นล็อกเกอร์ถ้าใครไม่ได้ดูตอนแรกนะคะล็อกเกอร์นี้เขาให้เช่าฟรีนะคะเก้าสิบนาทีก็คือสบายมากฝากไว้เลยนี่ใส่ของเข้าไปเลยค่ะ ได้นั่งอันแรกเลยนะคะ เอาแล้วเริ่มแล้ว มาแล้วค่ะ เครื่อง Transformer นะคะ ว้าว ห้องนี้คือแบบเจ๋งอ่ะ ดูนะทุกคนปกติก็คือแบบคิวจะแน่นมันถึงยาวขนาดนี้ไงแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีคิวเลยทุกคนก็คือมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้ นี่นะคะเขาก็เป็นเครื่องแบบนี้นะคะ แต่ถ่ายในเครื่องไม่ได้นะคะ เอออ่ะกลับมาเครื่องนี้นะคะ น่ารักมากสีสันสดใส อันนี้มีแถวนิดหน่อยถึงปานกลางนะคะอ๋อก็ไม่เยอะ มาแล้วเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือน่ารักมากเลยนะทุกคน Hot Dog House นะคะ มีร้านเบอร์เกอร์ ร้านไอศครีม ร้านพิซซ่า ตรงนี้นะคะเขาจะจำลองเป็นนี่ Tour de France นะคะ ก็คือเหมือนทัวร์ในฝรั่งเศสเล็กๆเบาๆ เราจะเข้าโซนมินเนี่ยนค่ะนี่เห็นไหมมินเนี่ยนไกลๆ Despicable Me นะคะ เอาสักตัวไหมล่ะ ออกมาจากเครื่องมินเนี่ยนแล้วนะ คนเพียบ ก็ตัวนี้น่ารักมาก อันนี้เป็น wristband นะคะ อันนี้คืออะไรกระติกน้ำ น่ารักมากแว่นตามินเนี่ยน แต่ก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไม
คุณไม่รู้จะซื้ออะไร
ได้เหรอนุ่น
เฮ้ยน่ารักคุณ
เออ
Once it's ready, you launch, and if you can get it to go into the coconut.
เออทำได้หรือเปล่า กูว่าสิบห้าเหรียญเนี่ยก็คือซื้อตุ๊กตามินเนี่ยนได้แล้ว เอ้ย one two three เอ้ยเกือบ เอ้ยแค่เคยเล่นที่อังกฤษความที่อยากได้ตุ๊กตากูก็จ่ายเงินไปจนกว่ากูจะได้อะหมดเกือบร้อยปอนด์อ่ะตุ๊กตาโง่ๆเลยอ่ะ นี่นะคะโซนมินเนี่ยนนะคะ ก็จะมีคล้ายๆสวนน้ำย่อมๆเนาะเออ แล้วก็มีเป็นนี่เครื่องหมุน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 เนาะน่ารัก ถ้าพูดถึง Universal Studio นะคะ กับ Disney เนี่ย แนะนำให้มา Disney เพราะ Universal มันเล็กมาก คือก็ไม่ได้เล็กมากขนาดนั้น แต่ก็คือแบบไปประเทศอื่นน่ะน่าจะคุ้มเงินแล้วก็ใหญ่กว่าเนาะเพราะว่าที่เนี่ยมันก็มีแบบ สามสี่ โซนแค่นั้นน่ะ ถ้าทำแนะนำว่าอยากจะมาเที่ยวนะคะ ให้ไปเที่ยวดิสนีย์ทั้งสอง park เลยดีกว่า เพราะว่าราคามันก็พอๆกันเนาะแล้วก็ได้แบบดูอะไรที่ตื่นตาตื่นใจกว่าเยอะเนาะอื น้องพีทก็ตามรอยไปแล้วนะ ชอบถ่ายรูปไปด้วยแล้วหนึ่ง ถ่ายไม่หยุดพอกันแล้ว
รอบเลย
ตอนแรกไม่ค่อยถ่าย ไม่ค่อยลงรูป ตอนนี้คือได้รูปไปลงอีกเยอะ เออ
กูอะรูปอีวินก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายพอเป็นพีทกูถ่ายยับเลยกูทำงานเต็มที่เปิดตัวแฟน
말을 해줘. Say yes, say yes.
โอ้ย Hello Kitty น่ารักมากเลยอ่ะ Oh my god คุณนู่นเอาอะไรอ่ะ
นะมันสลักชื่อได้ด้วย
อันเนี้ยนะซื้อไปห้อยกระเป๋าเดินทางปะ
เออนะไม่อยู่หรอก
โอเค ตอนนี้นะคะกำลังจะกลับบ้านแล้ว ซึ่งแทบได้ถ่ายให้ดูแบบหมดแล้วนะ เพราะว่า Universal ที่เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะทุกคน ถ้าอยากจะไปดูแบบใหญ่ๆ ก็ต้องไปที่ฟลอริดาเนอะใช่ไหมที่ออร์แลนโดนะคะ ฟลอริดาก็คือใหญ่ที่สุดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รับด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ จริงๆ ยังไม่จบนะ เดี๋ยวจะมี vlog พาเที่ยว แอล เอ อีกนะคะ ยังไงที่ใครที่อยากดูนะ ก็ดูได้คลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง